สวัสดีครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนตัวไฟตัวหน้าปัด City นะครับก็ปลดสายสลิง2สายก่อนนะครับสีเหลืองกับสีขาวนะครับผมเปิดเก๊ะแล้วก็ปลดครับแล้วก็ถอดวิทยุปกติเนี่ยแหละครับผมถอดน็อต2ตัวนะแล้วก็จะมีน็อตยึดวิทยุ2ตัวนะครับผมแล้วก็ดึงขึ้นมาตรงๆเลยแล้วก็ปลดสายไฟฉุกเฉินก่อนนะครับ ไอ้ตรงนี้ติดอะไรปลดตรงนั้นนะครับอันนี้ก็กดลงไปข้างล่างครับแล้วก็ดึงออกมาตัวสายวิทยุเมนหลักนะครับผมอันนี้ก็ผมก็พุกตรงไหนมันติดก็เอาออกนะครับผมอันนี้ไฟด้านหลัง3ตัวนะเป็นขั้ว t5 นะครับผม เนี่ยฮะสายมันจะมีน็อตอยู่5ตัวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดก็ถอดน็อต5ตัวแล้วก็ถอดยกออกมาเปลี่ยนได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะลองก่อนนะครับผมก่อนที่จะใส่เข้าไปนะลองก่อนว่ามันติดไหมเพราะว่าหลอด LED บางทีเราต้องสลับขั้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะก็ เดี๋ยวเอาปลั๊ก สีขาวครับเสียบเข้าไปเนี่ย เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับผมแล้วก็ลองเปิดไฟหรี่ดูนะครับว่ามันติดไหมถ้าติดก็แสดงว่าใช้ได้ครับประกอบคืนได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไปลองกันได้ครับ